สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่น Mitsu by เจ๊อีฟนะคะ วันนี้นะคะอีฟกำลังจะเตรียมตัวไปน่านไง <laughs> น่านนะนั่นไงนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อีฟนะคะ จะพาเจ้าคันนี้นะคะ ไปส่งมอบที่น่านนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูจากข้างหน้าสักนิดนึง คันนี้นะคะดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาก แต่จริงๆ มันเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ ดูตัวนี้ดูดีๆนะคะ เห็นไหมปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใส่เป็นสีนี้ แต่อยากจะบอกว่าถึงไม่เห็นแต่ก็ยังมีนะคะ สีโครเมียม ตัวอักษร Triton Sport สีโครเมียมของเรานั่นเองนะคะนี่ ถัดมานะคะคันนี้เนี่ยก็ใส่เป็นชุด S Sporty นะคะ S Sport 1จากร้าน S Sporty นะคะ อีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ใส่เป็นครอบกระจังหน้าดำแดงนะคะ เห็นไหมสวยๆ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวกัดคิ้วกันชนนะคะ สีดำนะคะ นี่ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ด้านหน้านะคะ เราก็ใส่เป็นครอบสเกิร์ตหน้าเข้าไปให้แบบนี้นะคะ ดูงานเขานะคะ ดูผ้าที่พีเช็ดแล้วนะคะ เห็นไหม ดูเนื้องานความเงาฝีมือพีฟเองนะคะ ที่พีฟเอาผ้านะคะมานั่งถู
ใช่เหรอครับพูดจริงเหรอครับ
ใช่
<laughs> เพิ่งมาเนี่ยเหรอครับ
เพิ่งมา เคมของตัวเองก่อน ต่อที่ด้านข้างค่ะ ลูกค้า คันนี้ค่ะ ช่วงนี้นี่มันขายดีซะเหลือเกินนะล้อคอสมิกนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าพีฟอะใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยแทบจะ1,000 กิโลเลยนะ เชื่อไหมถ้าไปถึงน่านนะ เพราะว่าตัวล้อแม็กเองเนี่ยล่อไป 300 กว่าโลนะคะ เพราะว่าของหมดค่ะ เรานะคะด้วยความที่แบบอยากให้ลูกค้าได้โทรไปเช็คที่ร้านที่ระยองระยองมี เอารถตัวเองไปขนให้อีกเป็นไง300 กว่าโลนะ นี่ก็เลยได้มาเป็นวงนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Rainbow นะคะ ลูกค้าคอสมิกนะคะ 5 ก้าน 5 รูน็อตเหมือนเดิมนะคะ ดูที่ดุมนะคะ ดูที่งานเขาเห็นไหมใกล้ๆ นี่มันเป็นตัวลายคาร์บอนนะคะ แล้วก็ตัว C โลโก้เหมือนเดิม ใครจอดรถอย่างนี้วะ <laughs> ไม่ดูตัวล้อเลย โอ้โห อันนี้มันกลับหัวอยู่นะคะ ถ้ามันกลับมามันก็จะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า แต่ขนาดยังไม่กลับมามันยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็น็อตนะคะเป็นสีแดง แล้วก็ครอบเบรกหรือครอบคาลิเปอร์ก็เป็นสีแดงนะคะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นสีรุ้ง ถูออกไหมเนี่ย ไม่ออกเนาะ ของแท้ของแท้ โอเคค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ลูกค้า ครอบกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ครอบเสาอากาศด้านบนค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเราอีก เสาบีค่ะ นี่ อันนี้เป็นแปะนะคะ อันนี้เป็นแปะนะคะ ครอบไม่ได้ ไม่รู้จะครอบยังไง แล้วก็สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้าง สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย มาค่ะมาต่อเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สิ่งในชิ้นงานของ S Sport 1ที่วิบชอบนะคะ ก็คือนี่เลย สปอยเลอร์หลังคานั่นเองนะคะ หรือแก๊ปหลังคานะคะ มันจะมีความแบบเป็นตุดเป็ดตุดเป็ดหน่อยนะ แล้วก็มีความแบบชิ้นใหญ่ๆนะ แบบให้มาแบบว่า ไม่กลัวขาดทุนนะคะ ให้แบบใหญ่มากนะคะ อันนี้คือชอบสุดนะคะ ถัดมาค่ะด้านข้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ roll bar roll bar นะคะ roll bar roll bar เซลล์ใหม่นะคะ ชื่อน้องอีฟค่ะ ยังไม่แม่นสเปค <laughs> เอามาด้านหลังค่ะ มาด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังเราก็มีสเกิร์ตนะคะ รอบคันให้แบบนี้นะคะ มี diffuser ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะเป็นท่อปลายไดนะคะ เห็นไหม
ไม่รู้กล้องเข้าได้ป่ะ
นั่นแหละ โอเค
เห็นแล้ว
เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะ รังสรรค์โดยร้าน S Sporty นะคะ ของเฮียนั่นเองนะคะ นี่อ่ะดูโลโก้เขาหน่อย นี่นะคะ S Sporty นะคะ เห็นไหม ใครนะคะที่มีรถนะคะ ร้านแกเนี่ยทำหลายยี่ห้อมากเลยทำหลายรุ่นมากเลยนะคะ ทั้งพี่โต ทั้งพี่อี ทั้งพี่นิด ทั้งอะไรอีกอะ
พี่โตติโฟ
พี่โตซีรีฟู แล้วอะไรอีก
นิตยาบุญสูงเนิน
นิตยาบุญสูงเนิน แล้วพี่อีอะ
ฮะ
พี่อีอะไรอีโบลา
อีโบลา
เราจะไม่พูดชื่อแบรนด์เต็มนะ เพราะว่าเราจะไม่โฆษณาให้เขาแต่ไปโฆษณาให้นักร้องแทนนะคะ ไม่แต่ว่าจริงๆอะเฮียแกทำหลายค่ายนะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่งที่ค่อนข้างสวยนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างสวย สวยเลย ก็ดูอย่างของพี่อีฟนะคะ ก็คือทุกคันก็คือ S Sport นะคะ number one เลยนะคะ ใครอยากได้ก็ เข้าไปตามเว็บไซต์หรือไม่ก็หน้าเพจนะคะ พี่เคยแปะเพจไว้ให้อยู่นะเมื่อก่อน
เสิร์ชได้เลยเอสปอร์ตี้ครับ
search ได้เลยนะคะ ก็ไปกดไลค์เฮียดู เฮียเขาก็มีผลงานมาให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออีสานเรซซิ่งของเรานั่นเองนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ลูกค้า request กันมาเช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็สีเขียวๆก็จะเป็นพลังใบ <laughs> ไม่นะคะ ไม่กินไม่กินไม่เคยกิน ไม่กล้ากินกลัวกลัวหลุด อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกแคมเปญโปรโมชั่นคันนี้บ้างนะคะ ที่จะไปน่าน คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000นะคะ 59,000 ได้อะไรบ้าง ได้ชุดแต่งนะคะ ได้ล้อแม็กโหลดจะทรงยางให้นะ ก็ได้จอด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะพิมพ์ให้ครบหมดเลย แถมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ดีไหมดีไหมดีมากเลยนะ เอาจริงๆ ควรจะซื้อนะคะ ใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ โทรมาปรึกษาพี่กันก่อนได้เลยนะคะ โทรมาเลยนะคะ จะเป็นพี่อีฟหรือว่าน้องแนนหรือว่าน้องเมย์ก็ได้นะคะ โทรมาปรึกษากันก่อน อันไหนออกได้พี่จะบอกเลยว่าออกได้ อันไหนไม่ได้พี่ก็จะบอกตรงๆ จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แคมเปญนี้นะคะ ผ่อนแค่ 9,700 บาท 7 ปี 84 งวดนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อคลิปหน้าที่หน้าเนี้ย ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ